ท่านครูบาอูแลงเป็นคนเมืองนายเขตรัฐฉานใต้เมื่อบวชเป็นพระแล้วได้ศึกษาเรียนรู้พระธรรมวินัยครั้นพ้นจากความเป็นพระนวกะแล้ว ก็ได้ออกเดินธุดงค์จาริกรอนแรมมาตามป่าเขาลำเนาไพรกับเพื่อนพระอีกสองรูปเดินมาจนถึงเมืองแม่ฮ่องสอนพักปฏิบัติธรรมอยู่ตามวัดต่างๆเช่นวัดจองคำวัดม่วยต่อจากนั้นก็มาพักอยู่ที่วัดก้ำก่อเมื่อมาอยู่แม่ฮ่องสอนแล้วท่านก็คุ้นเคยกับญาติโยมสาธุชนที่นี่ไม่ได้กลับคืนไปอยู่เมืองนาย นานๆจึงจะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องสักครั้งแต่พอไปแล้วท่านก็กลับคืนมาจำพรรษาที่แม่ฮ่องสอนดังเดิม อยู่มาวันหนึ่งหลังออกพรรษาแล้วสายลมหนาวพัดโชยมา มีกองวัวต่างจากรัฐฉานกองหนึ่งเดินทางมาหยุดพักที่ปางล้อ คนในกองวัวต่างคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเมืองนายได้นำจดหมายฉบับหนึ่งมามอบให้ท่านณวัดก้ำก่อเนื้อความในจดหมายฉบับนั้นเขียนว่า น้าซึ่งเป็นน้องของแม่ท่านกำลังเจ็บป่วยคิดถึงบ่นหาขอให้ท่านกลับไปเยี่ยมบ้านบ้าง ท่านครูบาอูแลงซึ่งขณะนั้นอายุ58ปีแล้วพอได้รับจดหมายจากเมืองนาย ก็บังเกิดความไม่สบายใจและห่วงใยเนื่องด้วยว่าน้าของท่านนี้รักท่านมากเคยเลี้ยงดูท่านมาหลังจากที่แม่ท่านตายไป เมื่อท่านอายุครบบวชน้าก็เป็นเจ้าภาพจัดการงานบวชแสวงหาเครื่องอัฐบริขารคือผ้าไตรจีวรและอื่นๆให้อย่างครบครันจนท่านได้บวชเป็นพระภิกษุในบวรและพระพุทธศาสนาสมดังความมุ่งหมาย น้าของท่านชราภาพมากแล้วอายุ72ปีคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่ยาวนาน ท่านครูบาอูแลงคิดถึงบุญคุณความผูกพันนั้นจึงจะกลับไปยังเมืองนายซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางด้วยเท้าข้ามป่าดงภูดอยไปประมาณ 4-5 วัน ส่างอุ่นเปิงครั้นได้ทราบก็ไต่ถามว่า ท่านครูบาจะเดินทางเมื่อใดและจะมีใครไปเป็นเพื่อนบ้าง โยมส่างอุ่นเปิงอาตมาจะออกเดินทางในอีก3 วันข้างหน้าจะไปคนเดียวไม่ได้ชวนพระและสมณเณรไปด้วยหรอก เกรงใจเขาทางไกลนักเป็นป่าเป็นดงทั้งนั้น เมื่อส่างอุ่นเปิงฟังแล้วก็นิ่งคิดใคร่ครวญด้วยความเป็นห่วงเพราะรู้ว่าช่วงพรรษาที่ผ่านมานี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยจะดีนักเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ เขาต้องจัดหายามาถวายท่านอยู่บ่อยครั้ง ท่านครูบาท่านจะเดินทางไหวหรือครับลมหนาวก็พัดมาแล้วอากาศก็กำลังจะเยือกเย็นหนาวเหน็บท่านอาจจะไม่สบายได้ ชายหนุ่มถามท่านอีก โยมส่างอุ่นเปิง อาตมาจะค่อยๆไปไม่ไปไม่ได้หรอกโยมน้าของอาตมานี้มีบุญคุณมาก รองจากแม่ของอาตมาทีเดียวที่ได้บวชเป็นพระมาอยู่จนทุกวันนี้ก็เพราะท่านแท้ๆ ท่านครูบาอูแลงบอกถึงความจำเป็นในการเดินทาง ส่างอุ่นเปิงผู้เป็นกัลยาณมิตรมีจิตใจเอื้อเฟื้อเต็มไปด้วยความเมตตากรุณาไม่ได้คิดใคร่ครวญนานเลยเห็นว่าพอมีเวลาจะไปเป็นเพื่อนท่านได้จึงบอกแก่ท่านทันทีว่า ท่านครูบาเฮาจะไปเป็นเพื่อน ท่านครูบาอูแลงได้ยินส่างอุ่นเปิงพูดเช่นนั้นก็นิ่งเงียบกระพริบตายิบยิบ ภายในใจเต็มไปด้วยความซาบซึ้งอย่างที่สุด ขึ้น13ค่ำเดือน12ท่านครูบาอูแลงและส่างอุ่นเปิงก็ออกเดินทางแต่เช้าตรู่ ท่านครูบาแบกกรดสะพายบาตรสะพายย่ามเดินตามหลังส่างอุ่นเปิงซึ่งสะพายกระเป๋าเป้ใบใหญ่ใส่เสบียงกรังของใช้ที่จำเป็นพร้อมทั้งมีดสั้นเล่มหนึ่งใส่ปลอกห้อยไว้ข้างเอวด้านขวา เป็นมีดสำหรับเดินป่าซึ่งชาวดอยและคนเดินทางในพงไพรจำเป็นต้องมีต้องใช้กันทุกๆคนไม่ว่าชายหรือหญิง สายหมอกสีขาวโรยตัวปกคลุมมาตลอดระยะทางตั้งแต่ปางหมูจนใกล้บ้านห้วยผาจึงค่อยๆเลือนลางจางหายแสงตะวันยามสายสาดส่องผ่านภูดอยหมู่แมกไม้ลงมาทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นบ้างนกป่าร้องเพลงดังมาจากป่าสองข้างทางดอกไม้ป่าสีสวยงดงามบานพราวส่งกลิ่นหอมมารวยริน เสียงน้ำในลำห้วยข้างทางไหลเอื่อยดังแว่วมาเป็นระยะระยะ ส่างอุ่นเปิงเดินไปใจก็หวนคำนึงถึงสมัยเมื่อประมาณ17ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเขาอายุ12ปีก็เดินทางมาตามเส้นทางบริเวณนี้เดินมากับหลวงพ่อครูบาถูนะตอนนั้นไม่รู้อะไรหลวงพ่อพาเดินไปทางไหนก็เดินตามไม่รู้ทิศไม่รู้ทางแล้วแต่ว่าหลวงพ่อจะพาไป พอคิดถึงหลวงพ่อก็สะท้อนใจเสียงนกโพระดกนกตั้งล้อจากยอดไม้ดังแว่วมาก็ยิ่งทำให้เกิดความรู้สึกอาวรณ์หา ค่อยๆเดินกันมาจนเวลาบ่ายคล้อยเลยบ้านห้วยผึ้งไปนิดหน่อยเป็นบริเวณหุบเขาแวดล้อมไปด้วยภูดอยสูง ขณะนั้นมีชาวบ้านซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงแดง 2-3 คนแบกก๋วยใส่ฟืนแห้งผ่าแล้วเป็นท่อนๆยาวประมาณท่อนละ2 ศอกเป็นฟืนไม้แปลกหรือสนภูเขาเดินผ่านมาใกล้ แล้วที่กำลังเดินร้องไห้อยู่ข้างหลังนั้นเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆอายุราว 4-5 ขวบท่าทางอ่อนล้าคงจะเป็นลูกของชาวป่าทั้งสอง โอะมือโชเปอร์สวัสดีพ่อหลอเกไปไหนกันมา ส่างอุ่นเปิงเอ่ยทักทายก่อนและส่งยิ้มให้ด้วยน้ำใจไมตรี ท่านครูบาอูแลงซึ่งตามมาข้างหลังก็หยุดเดิน พวกเราไปหาฟืนมากำลังจะกลับเข้าหมู่บ้านชายผู้เป็นสามีตอบ ลูกน้อยของท่านไม่สบายหรือ ทำไมจึงร้องไห้ ส่างอุ่นเปิงถามอีก ลูกของเราหิวข้าวจึงร้องไห้งอแง บ้านท่านอยู่แถวนี้หรือ อยู่แถวนี้เดินอีกพักหนึ่งก็ถึงแล้ว ส่างอุ่นเปิงล้วงลงไปในย่ามหยิบห่อข้าวต้มมัด ซึ่งซื้อมาจากกาดเช้าแม่ฮ่องสอนให้แม่หนูน้อยชาวกะเหรี่ยงแดงคนนั้นมัดหนึ่ง อ้อเมกินข้าวอ้อเมกินข้าวส่างอุ่นเปิงยิ้มและยื่นให้แม่หนูน้อยทำตาวาวอย่างดีใจมองดูข้าวต้มมัดและเงยหน้าแลดูส่างอุ่นเปิงสลับกัน ตะปรือ ขอบคุณ หญิงชาวกะเหรี่ยงผู้เป็นแม่กล่าวขอบคุณแทนลูกเธอวางก๋วยบรรจุฟืนลงกับดินแล้วแกะเปลือกข้าวต้มให้ลูกซึ่งขณะนี้หยุดร้องไห้แล้วกำลังจ้องดูแม่ปอกเปลือกข้าวต้มมัดพลางกลืนน้ำลายลงคออย่างหิวโหย ใกล้ค่ำแล้วท่านกับพระคุณเจ้ากำลังจะไปไหน ชายกะเหรี่ยงผู้เป็นพ่อเอ่ยถามขึ้น เรากับพระคุณเจ้ารูปนี้จะไปเมืองนายอีกหลายวันทีเดียวกว่าจะถึงส่างอุ่นเปิงตอบ ใกล้ค่ำแล้วท่านจะพักที่ไหนกัน เรากับท่านครูบาจะพักริมทางเพราะข้างหน้าคงไม่มีหมู่บ้าน ใช่ไม่มีหมู่บ้านอยู่เลย แต่ท่านอย่าพักที่ใกล้ๆกับต้นโพใหญ่ริมห้วยนั้นนะ ที่ตรงนั้นพักไม่ได้ประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาผู้คนเดินทางเส้นนี้หลายรายพูดบอกกันว่าพวกเขาถูกผีที่ต้นโพใหญ่ต้นนั้นหลอกจงรีบผ่านเลยไปอย่าแวะให้ไปพักที่อื่นกันนะ ชาวกะเหรี่ยงบอกส่างอุ่นเปิงและครูบาอูแลงด้วยความหวังดี ผีอะไรหนอทำไมมาอยู่ที่ต้นโพริมทางเดินแห่งนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนก็ไม่เคยมีเพิ่งมามีเอาปีกว่าๆมานี้มันดุร้ายมากกลางคืนคนผ่านไปไม่ได้เลยหลอกหลอนเอาทั้งสิ้น ตะปรือขอบคุณที่บอกเตือนเราไปก่อนนะ ส่างอุ่นเปิงบอกเขาแล้วก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆท่านครูบาอูแลงก็ก้าวตามพักใหญ่ต่อมาดวงตะวันก็เคลื่อนคล้อยลอยดวงลงต่ำเย็นย่ำสนธยา ริมทางข้างหน้าคือต้นโพใหญ่มหึมากิ่งก้านสาขาใบดกหนาขนาดคงไม่ต่ำกว่า 5-6 คนโอบ ที่ใต้ต้นโพเป็นแคร่ไม้มีเทียนธูปกระทงใบตองใส่เครื่องเซ่นไหว้ซึ่งแห้งแล้ววางอยู่ ส่างอุ่นเปิงหยุดยืนมองจ้องดูต้นโพอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหันมาทางท่านครูบาอูแลงพูดแก่ท่านขึ้นว่า ท่านครูบานิมนต์หยุดพักที่นี่เถอะสถานที่ราบเรียบเหมาะสมและไม่ไกลเท่าไหร่ก็มีลำห้วยไหลผ่านเฮาได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ข้างหลังแมกไม้ข้างโน้น แล้วแต่โยมเถอะ ท่านครูบาพูดหอบๆเพราะเดินดอยสูงมานานทั้งวัน ส่างอุ่นเปิงเดินเลยต้นโพแห่งนั้นไปประมาณ10 เมตรไม่พักอยู่ภายใต้ร่มเงาของมัน เอามีดออกมาตัดถางต้นหญ้าให้เตียนพอให้ท่านครูบาได้ใช้บริเวณนั้นเป็นที่กางมุ้งกรดเสร็จแล้วก็รีบเดินไปที่ริมห้วยหากิ่งไม้แห้งๆมาจำนวนหนึ่งเพื่อเตรียมไว้ก่อไฟในคืนหนาวและรีบทำเพิงพักเป็นซุ้มมุงด้วยกิ่งไม้ใบไม้พอกันหยาดน้ำค้างในยามค่ำคืนชวนท่านครูบาไปอาบน้ำในลำห้วยแล้วพากันมายังที่พักเอาหม้อที่เตรียมมาต้มน้ำร้อนผสมน้ำผึ้งให้ท่านครูบาอูแลงได้ดื่มเพื่อขจัดความหิวและความอ่อนเพลียจากการเดินทาง แสงตะวันรำไรลับลงหลังภูดอย ชายหนุ่มยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกน้อมใจภาวนามนต์บทโมรปริตอันเป็นมนต์กันภัยที่เขาท่องภาวนาทุกเช้าเย็น พระอาทิตย์นี้เป็นผู้ให้ดวงตาแก่โลกเป็นราชาแห่งแสงสว่างสาดแสงสีทองส่องปฐพีกำลังอัสดง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์ผู้สาดแสงสีทองส่องปฐพีนั้น ข้าพเจ้าได้รับความคุ้มครองจากท่านแล้วพึงอยู่เป็นสุขปลอดภัยตลอดราตรีนี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดเป็นผู้รู้แจ้งในธรรมทั้งปวง ขอพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้าและได้โปรดคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าด้วยเถิดขอความนอบน้อมจงมีแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระโพธิญาณขอความนอบน้อมจงมีแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่ธรรมวิมุตติ ภาวนามนต์นั้นแล้วก็ตอกหลักมนต์อาคมกันภัยทั้งสี่ทิศเดินกลับไปนมัสการท่านครูบาอูแลงพูดบอกท่านว่า ท่านครูบาพักผ่อนก่อนเถอะคืนนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่ปกติขอให้เป็นหน้าที่ของเฮาเอง เจริญพรโยมส่างอุ่นเปิง ท่านตอบรับแล้วก็เข้ามุ้งกรดสวดมนต์ทำวัดเย็นอยู่ครู่หนึ่งก็ล้มตัวลงนอนด้วยความอ่อนเพลีย ชายหนุ่มจุดไฟให้ลุกโพลงขึ้นนั่งขัดสมาธิบัลลังก์อยู่ในมุ้งซึ่งปูลาดด้วยเสื่อที่รองด้วยใบไม้หนาอีกชั้นหนึ่ง เขาหันหน้าไปทางกองไฟเจริญฌานเตโชกสิณภาวนาอยู่ภายในใจว่า เตโชกสินัง เตโชกสินังจนเกิดดวงฌานแจ่มจ้าอยู่ภายใน อธิษฐานจิตให้บังเกิดฌานฤทธิ์ทิพจักขุ มองไปยังต้นโพใหญ่ที่เห็นทะมึนอยู่เบื้องหน้า แล้วเขาก็ได้เห็นชัดผีร้ายเพศชายตนหนึ่งยืนเอามือกอดอกพิงต้นโพกำลังจ้องมาทางเขาและท่านครูบาอูแลงด้วยในตาเขียวปัดอย่างประสงค์ร้ายตัวของมันสูงใหญ่กว่าคนธรรมดา 2-3 เท่าส่างอุ่นเปิงเห็นแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ค่อยๆล้มตัวลงนอนแล้วภาวนา พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา จนเคลิ้มหลับไป ประมาณ4 ทุ่มบรรยากาศเหน็บหนาวมีเสียงกระซิบที่ริมหูดังแว่วมาว่า ตื่น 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 ส่างอุ่นเปิงลืมตากำหนดสติรับรู้เสียงเตือนที่แว่วมาในมโนสำนึกยามรัตติกาลนั้น เขาตื่นแล้วแต่ยังคงนอนนิ่งอยู่ได้ยินเสียงกิ่งใบต้นโพใหญ่โบกสะบัดดังสู้ซ่าเกลียวกราวคล้ายถูกเขย่าอยู่ครู่หนึ่งและได้ยินเสียงท่านครูบาอูแลงซึ่งนอนอยู่ในมุ้งกรดห่างออกไปประมาณ2 วากระแอมไอขึ้น ชายหนุ่มกระแอมเป็นสัญญาณตอบกลับลุกขึ้นนั่งจ้องมองไปยังโคนต้นโพ แสงไฟที่ก่อไว้มอดดับเหลือเพียงถ่านแดงๆแต่ป่ารอบด้านสว่างไสวเพราะเป็นคืนข้างขึ้น13 ค่ำ ลมไม่พัดแต่กิ่งโพใบโพสั่นเขย่าก็มองไปเห็นเงาดำทะมึนของผีตนนั้นปรากฏขึ้น มันแปลงร่างเป็นม้าตัวใหญ่ตาลุกแดงวาวๆยืนอยู่ใต้โคนโพ แล้วก็เหยาะย่างผงกหัววิ่งไปรอบๆโคนโพส่งเสียงกุบกับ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 ควบเร็วขึ้นเร็วขึ้นส่งเสียงร้องแหลมดังสถานไปทั่วแดนป่าดงภูดอย มันวิ่งวนอยู่หลายรอบเป็นภาพหลอนเจตนาจะทำให้เขาตื่นกลัวแต่ส่างอุ่นเปิงนิ่งปล่อยให้มันวิ่งวิ่งวิ่งวนอยู่เช่นนั้นเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวเพ่นหนีเจ้าผีดุในร่างหมาตนนั้นก็เปลี่ยนร่างเป็นหมาดำตัวใหญ่ในตาแดงวาวๆราวกับลูกไฟขนาดเท่าไข่ห่านยืนจังก้าแยกเขี้ยวคูคำรามแห่แห่ ทำท่าทางคล้ายจะกระโจนเข้ามาขบกัด ส่างอุ่นเปิงยังคงนั่งนิ่งจ้องดูกิริยาอาการอันดุร้ายอันธพาลของมันและแผ่เมตตา มันคำรามแยกเขี้ยวเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วชะงักติดอยู่ที่หน้าเขตหลักมน ส่างอุ่นเปิงพยายามแผ่เมตตาให้อีกแต่มันไม่ยอมรับยังคงข่มขู่อยู่เช่นนั้นแววตาของมันแข็งกร้าวแสดงความเป็นศัตรูไม่รับรู้กระแสแห่งเมตตาใดๆทั้งสิ้น เขาคิดว่าหากปล่อยให้มันแสดงอาการหลอกหลอนอยู่เช่นนี้จะเสียเวลาทำให้ท่านครูบาซึ่งเมื่อยล้าไม่ได้พักผ่อน เขาจึงตัดสินใจหยิบย่ามสะพายลุกเดินออกไปยืนเผชิญหน้ากับมันอยู่ใต้แสงจันทร์ แกเป็นใคร มาจากไหน จึงมาสิงสู่อยู่ที่โคนโพใหญ่ริมทางเดินนี้แล้วมาสร้างความเดือดร้อนหวาดกลัวให้กับคนเดินทาง ชายหนุ่มผู้ทรงฌานกสิณถามมันด้วยเสียงดุดุหวังจะให้มันยำเกรง แต่ก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่มันกลับจ้องตาถลึงใส่ด้วยความดุร้ายไม่ลดละ บัดเดี๋ยวเดียวมันก็แปลงร่างอีกคราวนี้แปลงเป็นร่างที่วิกลวิการน่าสะพรึงกลัวกว่าเดิมนั่นคือกลายเป็นอสุรกายตัวสูงใหญ่ขนยาวรุงรังตาลุกแดงเป็นดวงไฟวาวโรจน์ มันไม่พูด ได้แต่กระทืบเท้ายกมือชี้หน้าคมคูขบเคี้ยวคำราม ส่างอุ่นเปิงล้วงหยิบลงไปในย่ามดึงเอาด้ายมนสายสิญจน์เส้นหนึ่งออกมาชูเขาเพ่งไปที่สายสิญจน์นั้นแล้วอธิษฐานด้วยมโนมยิทธิอันเป็นฤทธิ์ทางใจว่า ขอให้ด้ายมนสายสิญจน์นี้จงไปผูกมัดเจ้าอสุรกายตนนี้ไว้แล้วจงกลายเป็นเชือกไฟแผดเผาไหม้ให้มันหายพยศ ทันใดนั้นด้ายสายสิญจน์มนก็ปลิวหวือพุ่งเข้าใส่ผีร้ายราวกับมีชีวิตวิญญาณ วูบเดียวเท่านั้นมันก็ตวัดรัดร่างร้ายนั้นไว้โดยรอบ แล้วกลายเป็นเชือกขนาดใหญ่มีเปลวไฟลุกโพลงเผาไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงเจ้าผีร้ายต้นโพล้มกลิ้งหวีดร้องส่งเสียงโหยหวนดิ้นไปดิ้นมาอยู่กลางดินอย่างตกใจสุดขีด คงคาดไม่ถึงว่าชายหนุ่มที่มันกำลังคุกคามอยู่เมื่อครู่จะมีพลังฌานอาคมแรงกล้าจนมันไม่อาจจะต้านทานได้ มันหวีดร้องอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดอำนาจอาถรรพ์ชั่วร้ายของมันก็ค่อยๆบรรเทาเบาบางลงตัวของมันเล็กลง เล็กลงจนในที่สุดก็หายวับกลับกลายเป็นถุงผ้าแดงขนาดยาวสักคืบหนึ่งวางกองอยู่บนพื้นดิน ส่างอุ่นเปิงหยิบท่อนฟืนแห้งๆจุดไฟให้ลุกโผล่ขึ้นก้าวเดินออกไปยังถุงผ้าแดงถุงนั้นเอาไฟจ่อจุดจนมันลุกไหม้ขึ้นเอาฟืนสุมเข้าไปอีกจนลุกโพลงวูบวาบมีกลิ่นเหม็นสาบสางเหมือนเส้นผมคนถูกไฟเผาไหม้ฟุ้งลอยมา เขาถอยหลังกลับเข้ามาในเขตหลักมนดังเดิมยืนดูความเป็นไปของมัน โยมส่างอุ่นเปิงมันเป็นผีอะไร ท่านครูบาอูแลงถามขึ้นน้ำเสียงของท่านสั่นเพราะความตื่นเต้นแต่ก็ระงับใจไว้ได้ มันเป็นผีอาคมท่านครูบามีอำนาจมากทีเดียวคงมีหมอผีบางคนเอามาปล่อยไว้ที่โคนโพใหญ่ต้นนี้ ทำไมเหรอปล่อยทำไมเหรอ ท่านครูบาถามด้วยความพิศวง อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีอาถรรพ์รุนแรงมากขึ้นหมอผีคนนั้นคงจะควบคุมมันไม่ได้จึงนำมันมาปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ท่านครูบา แต่ตอนนี้มันถูกทำลายแล้วมันสูญหายแล้วมันจะหลอกหลอนทำร้ายใครไม่ได้อีก โอ้สาธุโยมส่างอุ่นเปิง ขออนุโมทนา ได้ช่วยเหลือผู้คนเดินทางมากมายให้ปลอดภัยสาธุ ท่านครูบาอูแลงกล่าวอย่างชื่นชมส่างอุ่นเปิงพูดบอกท่านอีกว่า ท่านครูบา นิมนต์พักผ่อนต่อเถอะน้ำค้างลงจัดมาก อากาศก็หนาวเย็นเดี๋ยวจะไม่สบาย หนทางของเรายังอยู่อีกยาวไกลพรุ่งนี้เราจะต้องออกเดินทางกันแต่เช้า ขอบใจโยมส่างอุ่นเปิง ขอบใจมากโยมเองก็พักผ่อนบ้างเถอะ กัลยาณมิตรต่างวัยทั้งสองยิ้มให้กันและกันอย่างอ่อนโยนเมตตาไมตรีแล้วแยกย้ายกันเข้าที่พักนอนของตน ส่างอุ่นเปิงพอเข้ามุ้งแล้วก็ประนมมือกราบหัวนอนสามหน เอนตัวลงนอนหลับตาภาวนาอยู่ในใจตลอดเวลาว่า พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษาจนกระทั่งหลับไป แล้วกลางดึกคืนนั้นรุกขเทวดาสองตนก็อุ้มลูกน้อยเดินตรงมายังโคนโพใหญ่ด้วยความปีติยินดีรุกขเทวาผู้ชายเอ่ยกับนางรุกขเทวาผู้เป็นภรรยาซึ่งอุ้มลูกน้อยอยู่ในวงแขนว่า ดีเหลือเกิน ดีเหลือเกิน ชายหนุ่มผู้ทรงฌานผู้นี้มาช่วยขจัดเจ้าผีร้ายอาคมดุร้ายตนนี้ให้เรา วิมานโพอันแสนสุขกลับคืนมาเป็นของเราดังเดิมแล้ว เราและลูกน้อยไม่ต้องลำบากกันอีกแล้ว เป็นบุญของเราเหลือเกิน รุ่งเช้า ดวงตะวันส่องแสงอันอบอุ่นลงมาจากยอดแห่งขุนเขาภูดอย ส่างอุ่นเปิงได้แลเห็นห่อใบตองสองห่อวางอยู่บนขอนไม้ข้างกองไฟ เขาเอื้อมมือจับด้วยความแปลกใจ รู้สึกว่ามันอบอุ่นอยู่ และมีกลิ่นหอมฟุ้ง คล้ายข้าวที่เพิ่งหุงสุกใหม่ๆ ชายหนุ่มแกะห่อใบตองนั้นออก ได้แลเห็นข้าวเหนียวนึ่งและเนื้อย่างสองสามชิ้นปรากฏอยู่ ชายหนุ่มผู้ทรงฌานรำพึงอยู่ในใจว่า ใครหนอนำมาให้ ใครหนอนำมาให้ เมื่อเขาเงยหน้ามองไปยังโคนโพใหญ่ ก็ได้แลเห็นเทวดานางไม้สองตน ยืนยิ้มละไมอยู่เคียงกัน ส่งสายตาเป็นมิตรไมตรีอันชื่นชมมาให้ตลอดเวลา ส่างอุ่นเปิงลุกขึ้นยืน น้อมหัวพูดว่า ไม่สูงค่า ขอบคุณ ขอบคุณ ส่วนเทวดาและนางไม้ทั้งสองตนก็ค้อมหัวพูดตอบเช่นกันว่า ไม่สูงค่า ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่สูงค่า ขอบคุณ ขอบคุณ ส่างอุ่นเปิง